โอเคครับ ตอนนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Natural Disaster Survival กันนะครับ โอเคนะครับ มา เรามาเริ่มเล่นกัน ก็ ก็เมื่อวานเราก็เจอไป หลายด่านอยู่นะครับ เมื่อวานเราเจอ เป็นพายุ เขาเรียกว่าอะไรผมลืมไปแล้วอ่ะ ช่างมัน วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะเจออย่างอื่นไหม โอเคครับมา ตอนนี้ เพื่อนน่าจะเจอพายุทะเลทรายนะครับ นี่ครับ จบตากันแล้วโอ้โหทุกคนดูตรงนั้นดิครับ พังทลายหมดเลยอะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเจอด่านอะไรบ้างอีกนะครับ เราจะเจอพายุอันอื่นไหม เฮ้ย อะไรเนี่ย ใครมาทำอะไรเนี่ย โหเขาขี่หลังผม เฮ้ยทุกคนมา โอ้ย เขามาขี่ แล้วก็เรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะมาเจอด่านอะไร อันนี้น่าจะเป็นด่านตึกนะครับ ดูจากทรงแล้ว โอเคนะทุกคน เราก็ต้อง ครั้งนี้เราไม่แน่ใจว่าจะควรขึ้นไปที่จุดสูงสุดไหมนะครับ เราก็มาลองดูกันนะ ว่าจะควรไปขึ้นหรือเปล่า โอเคนะ ตอนนี้เพื่อนเขาไปข้างบนเลย แล้วก็ลองไปดู มาครับ ลองขึ้นไปข้างบนกันดูนะ อุ้ย อ๋อ อันนี้ผม เออ ผมตายนะครับทุกคน ทุกคนผมตาย ผมตกตึก ช่วยผมด้วย ผมตกตึก อ้าว เฮ้ย คนนี้เขาทำได้ยังไงอะครับ ทุกคนแบบเนี้ย เฮ้ย เขาทำได้ไงนะ โอ้ ผมเสียดายเมื่อกี้ตกตึกเลย เมื่อกี้น่าจะเป็นด่านนั่นไงทุกคน อันนี้เราเคยเจอไปแล้วนะครับ เมื่อวานผม ครั้งก่อนเราเล่นแล้วเราเจออันนี้ไปแล้วอะ โอเคทุกคนตัวเขาห่างออกไปแล้ว เขาไม่ติดตัวผมละ ตอนนี้เพื่อนบางคนก็ยังอยู่รอดกันอยู่ ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ผมผลักเขาตกลงไปด้วย <laughs> โอ้โห ทุกคนบางคนเลือดเลือดเลือดเต็มเลยอะทุกคนเลือดไม่ลดเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในด่านทหารนะครับ คราวนี้เราจะลองไม่ขึ้นไปข้างบนดูนะครับ อ้าว เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนที่ได้ด้วยเหรอ อ้าว อันนี้ก็เคลื่อนที่ได้เพิ่งรู้ เฮ้ย อันนี้เป็นด่านอะไรอะทุกคน เป็นพายุอะไรอะ อันนี้เป็นพายุ อ๋อ เฮ้ย พายุนี้ไม่อันตรายทุกคน พายุ เราเคยเจอไปกันแล้ว พายุทะเลทรายอะ ฝนทะเลทรายอะ เราเจอกันไปแล้วอะ อุ้ยทุกคน ทุกคน ดู ดูเฮลิคอปเตอร์ ทุกคนดูเฮลิคอปเตอร์ จังหวะนี้ ผมจะรอดอยู่คนเดียวไหม จังหวะนี้เพื่อนเข้าไปอยู่ใน อันนี้กันใหญ่เลย โหเฮลิคอปเตอร์กระเด็นเลยทุกคน เฮลิคอปเตอร์กระเด็นเลยอะ อุ้ย โหกระเด็นกันใหญ่เลย โหน่าจะโหไอ้ทุกคนไอ้อุ้ยทุกคนผมตก อุ้ยทุกคนดูเลือดผม เลือดจะลดเลย อุ้ยมันทำผมเสียหายเยอะมากอะ แล้วไอ้ไอ้เมื่อกี้ที่เราเห็นสูงๆนี่คือตกลงมาหมดแล้วอะทุกคน อุ้ยทุกคนผมตาย โอ้โหมันเออวันไอ้วันนี้นะเราจะ ไม่เจออย่างอื่นนะทุกคนนอกจากอันเนี้ย แต่ถือว่าโหดมากอะด่านเมื่อกี้ โอเคนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม